ย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในรูปผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในเวทนา ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสัญญา ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสังขารทั้งหลาย ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในวิญญาณ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในจักขุ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในโสตะ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในฆานะ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในชิวหา ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในกายะ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในมณะ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในรูป ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในเสียง ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในกลิ่น ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในรส ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในโผฏฐัพพะ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในธรรมารมณ์ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ดังนี้